คือฟังมาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าโจทย์โจทย์ที่อยากทิ้งไว้นิดหนึ่งก็คือแล้วเราจะเดินหน้าไปสู่นิติรัฐนิติธรรม หรือการปกครองของกฎหมายยังไงใช่ไหมครับในเนื้อดินที่มันเต็มไปด้วยนิติอาธรรมรัฐอะไรต่างๆพวกนี้อย่างที่คุยกันมันก็เป็นโจทย์ยากใช่ไหมครับผมคิดว่าเราต้องสู้กันสองสนาม สนามหนึ่งก็คือกฎกติกาที่เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมครับก็คงต้องมีการปฏิรูปกันใหญ่ทำยังไงก็ยกไว้ก่อนนะครับซึ่งก็ต้องแน่นอนต้องอาศัยเจตจำนงร่วมกันของประชาชนนั่นแหละนะครับซึ่งเราผ่านอะไรกันมาเยอะนะครับแล้วผมคิดว่ามันจะถึงจุดนั้นอยู่แล้วนะครับในการในการในการรื้อใหญ่ทั้งตัวกฎหมายทั้งตัวแนวปฏิบัติขององค์กรตุลาการและขององค์กรกฎหมายต่างๆนะครับรวมทั้งสนามสำคัญที่จะเปิดขึ้นก็คือรัฐธรรมนูญนะครับจริงๆก็น่าเศร้านิดนึงประเทศไทยก็คือ เราจะ ถือโอกาสปฏิรูปทุกสิ่งทุกอย่าง ในประเทศนี้เมื่อเราต้องทำรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหมครับซึ่งในอีกด้านหนึ่งก็คือเราทำรัฐธรรมนูญใหม่บ่อยเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสปฏิรูปกันอยู่ได้เรื่อยๆใช่ไหมครับทีนี้โจทย์ของรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีสามโจทย์ใหญ่ที่ที่จริงๆแล้วพวกเราก็เคยเคยเคยคิดกันนะครับคือโจทย์แรกเราต้องการสัญญาประชาคมใหม่ใช่ไหมครับที่มันที่มันทันกับโลกใหม่แล้วมันสอดรับกับสำนึกใหม่ทางสังคมด้วยคือกฎหมายนั้นมาทีหลัง แต่ว่าสำนึกทางสังคมมันมาก่อนแล้วผมคิดว่าเราเห็นสำนึกทางสังคมทางการเมืองที่เปลี่ยนไปอย่างมหาศาลนะครับในช่วงในช่วงหลังมาเนี้ยนะครับในช่วงหลังมาเนี้ยนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเมื่อสำนึกมันเปลี่ยนแล้วการเมืองวัฒนธรรมเปลี่ยนไปแล้วไอ้ตัวกฎกติกาการเมืองทางการที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมันจะเปลี่ยน ตามกันอย่างไรมันก็ต้องจัดวางโครงสร้างอำนาจใหม่ใช่ไหมครับอันนั้นอันแรกอันที่สองก็คือมันต้องเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนจริงๆใช่ไหมครับคือมีประชาชนเป็นองค์ประธานเชื่อมั่นในพลังอำนาจของประชาชนจริงๆในเชิงเนื้อหาสาระแล้วในเชิงกระบวนการก็คือกระบวนการต้องมีส่วนร่วมสำคัญ ในการสร้างรัฐธรรมนูญที่ชอบธรรมใช่ไหมครับซึ่งที่มาที่ไปของสสรอะไรต่างๆนานาก็ต้องคุยกันเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับอันอันที่สามคือมันต้องเป็นรัฐธรรมนูญเพื่ออนาคตจริงๆรัฐธรรมนูญในอดีตของเราเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ปัญหาเก่า เป็นรัฐธรรมนูญเพื่อกัน เพื่อกันพรรคการเมืองกันตัวละครการเมืองบางตัวซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นไปไม่ได้นะครับรัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญเพื่ออดีตแต่ผมคิดว่าเพื่อไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อเพื่ออนาคตเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญเพื่ออนาคตเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่รู้และยังไม่แน่นอนเพราะรัฐธรรมนูญมันเลยต้องเป็นกฎกติกาที่มันบัญญัติ ขั้นต่ำ หลักขั้นต่ำหรือเป็นหลักพื้นฐานที่ล่วงละเมิดไม่ได้จริงๆสิทธิพื้นฐานใช่ไหมครับ รับรองรับรองมันไว้นะครับแล้วก็ กฎกติกาหลักการกระบวนการบางอย่างเพื่อให้พลังอำนาจทางสังคม ในอนาคตเนี่ย เขามีพื้นที่ได้ต่อสู้กันในอนาคตต่อสู้กันถึงปัญหาที่วันนี้พวกเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับมันต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่เชื่อมั่น เชื่อมั่นในอนาคตด้วยอ่ะรัฐธรรมนูญเพื่ออนาคตรัฐธรรมนูญที่เชื่อมั่นในคนในอนาคตด้วยคนรุ่นหน้าที่เขาจะแก้ปัญหารุ่นหน้าซึ่งไอ้รัฐธรรมนูญยุคนี้ที่เราจะทำกันเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นข้อกีดกันที่ทำให้คนรุ่นหน้าเนี่ย มีชนักติดหลังผูกมัดมือมัดเท้าทำให้เขาไม่สามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้รัฐธรรมนูญมันเลยไม่ควรจะต้องเป็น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 แผนทางการเมืองที่มันบัญญัติทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะครับบัญญัติแนวนโยบายแห่งรัฐอย่าไปยุ่งกับเรื่องการเมืองพวกนั้นนั้นปล่อยให้สังคมการเมืองเขาถกเถียงกันผ่านเวทีการเมืองผ่านการเลือกตั้งใช่ไหมครับยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยให้รัฐบาลที่เขามาจากการเลือกตั้งกำหนดไม่ใช่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ จากคนร่างรัฐธรรมนูญมันไม่ใช่เอกสารการเมือง ของคนร่างที่เอาอุดมการณ์ของคนร่างไปบังคับ ใช้กับคนทั่วไปพวกนี้ก็ต้องมารื้อวิธีคิดเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับนั้นโจทย์การปฏิรูปเชิงสถาบันปฏิรูประบบยุติธรรมเนี่ยสำคัญนะครับนอกจากรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าระบบยุติธรรมต้องเปลี่ยน คือเรามีความคิดปฏิรูประบบยุติธรรมอยู่เรื่อยๆนะครับที่ผ่านมาจะเห็นว่าไม่ค่อยไปไหนคุยกันมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ แล้วนะครับหลายเรื่องเนี่ยแย่ลงเช่นเรื่องสิทธิการประกันตัว นะครับแย่ลงนะครับ และอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับตอนนั้นเราเคยทำงานนะครับที่วันโอวันเนี่ยก็มีวันโอวันผับนะครับวันโอวันผับไม่ใช่ร้านเหล้าที่วันโอวันทำนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนธุรกิจวันโอวันผับคือย่อมาจากวันโอวัน Public Policy Think Tank นะครับเราทำขาเรื่องประชาธิปไตยเรื่องเรื่อง rule of law เรื่องการพัฒนาที่ทั่วถึงเท่าเทียมเป็นธรรมนะครับแล้วก็เรื่องนโยบายอนาคตคือนโยบายเด็กเยาวชนครอบครัวมันมีชุดงานวิจัยชุดหนึ่งที่อยากชวนให้ไปอ่านนะครับวันนี้คงไม่ได้เล่านะครับวันโอวันผับเนี่ยทำงานร่วมกับ ที ไอ เจ สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยคือเรามาตอบโจทย์พยายามอธิบายเศรษฐศาสตร์การเมืองเรื่องการปฏิรูประบบยุติธรรมว่าที่ผ่านมามีความพยายามทำอะไรบ้างอันนั้นยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าทำไมมันถึงไม่สำเร็จมันไปติดอยู่ตรงไหนเราจะเข้าใจเศรษฐศาสตร์การเมืองเบื้องหลังนะครับของการปฏิรูประบบยุติธรรมที่ไม่สำเร็จยังไงโดยที่เราเอ็กซเรย์หลายเรื่องนะครับการที่ประเทศไทยโทษอาญาเฟ้อนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆการที่คนล้นคุกคือเราเน้นการจำคุกเป็นการลงโทษหลักนะครับ ความไร้ประสิทธิภาพของระบบยุติธรรมไทยนะครับเรื่องความไม่ยุติธรรมในระบบยุติธรรมไทย นะครับแล้วก็เรื่องการคอร์รัปชันในระบบยุติธรรมไทยคือพยายามอธิบายมันในมุมมองเศรษฐศาสตร์การเมืองทั้งวิเคราะห์เชิงสถาบันนะครับวิเคราะห์ระบบ accountability อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือมันไปให้ลงไปอีกนะครับเพราะนอกจากสถาบันที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเนี่ยมันยังมีสถาบันที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่มันกำกับระบบยุติธรรมไทยอยู่ก็คือจารีตต่างๆนะครับทั้งจารีตเชื่อมั่นในรัฐเหนือประชาชนใช่ไหมครับทั้งจารีตที่ไม่ได้มองคนเท่ากันนะครับทั้งจารีตที่ ที่เชื่อว่าให้คนดีปกครองบ้านเมือง ซึ่งจารีตต่างๆเหล่านี้นะครับจารีตต่างๆเหล่านี้มันเป็นตัวกำกับกำหนดที่มันทำให้หลายอย่างมันไปมันไปต่อไม่ได้นะครับ อันนี้อยากชวนให้ไปอ่านกันเข้าไปในเว็บไซต์วันวันผับนะครับ มันมีงาน ห้า ชิ้นนะครับ ห้า ชิ้น แต่ละชิ้นไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็มันมีงานสังเคราะห์งาน ห้า ชิ้น สรุปรวมอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ มีงาน หก ชิ้นที่ชวนอ่าน อันนั้นคือเรื่องกฎกติกาที่เป็นลายลักษณ์อักษรและธรรมนูญกฎหมายที่ต้องแก้ ซึ่งมันโยงไปถึงกฎกติกาที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ซึ่งอันหลังนี้ก็สำคัญ โจทย์คือเราจะสร้างวัฒนธรรม rule of law ในสังคมไทยยังไง วัฒนธรรม culture of trust วัฒนธรรม trust วัฒนธรรมแห่งการร่วมมือยังไง โดยเฉพาะในเนื้อดินแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งโจทย์เนี้ยมันก็ตอบได้หลายโจทย์นะครับ โจทย์หนึ่งก็คือถ้ามองแบบ กระแสหลักหน่อยนะครับ ไอ้ incentive structure สิ่งจูงใจที่ทำให้คนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมน่ะมันก็มีสาม สามระบบใหญ่ๆ ระบบหนึ่งก็คือตลาดก็คือใช้ material incentive นะครับใช้ใช้เป็นตัวเงินนะครับใช้เป็นวัตถุนะครับ เช่นเอ่อเราลงโทษคนที่ละเมิดหลักนิติรัฐนิติธรรมนะครับ แล้วเราก็ให้คนชั่งน้ำหนักดูว่าโอ้โหถ้าละเมิดแล้วเนี่ยชั่งน้ำหนักระหว่างต้นทุนกับผลได้แล้ว ต้นทุนมันแพงกว่า เพราะฉะนั้นการละเมิดเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะทำนะครับ อันนี้คือคือคือระบบก็คือให้ให้กลไกเเรื่องระบบตลาดมันทำงานนะครับเช่นการลงโทษให้ให้การละเมิด นิติรัฐนิติธรรมมีราคาแพงที่ต้องจ่าย อันที่สองคือกติกฎกติกาที่เป็นเป็นรัฐนะครับ ซึ่งใช้ incentive แบบบังคับเลยนะครับ บังคับจับเข้าคุกลงโทษนะครับ สั่งห้ามอะไรเงี้ยครับ กติกาที่สามคือกติกาที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับ ชุมชนในความหมายที่ต่างจากชุมชนแบบไทยๆนะครับ กติกา community governance เนี่ยคือคือการที่มีกลุ่มคนที่ปฏิสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องยาวนานพบเจอกันบ่อยๆนะครับ มีพฤติกรรมที่เจอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันมีการลงโทษภายใน การละเมิดหลักวันนี้มันส่งผลให้ประโยชน์ระยะยาวมีปัญหา การละเมิดเรื่องนี้อาจจะถูกลงโทษในเรื่องอื่นๆ ที่เขามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน
ทีนี้ตุลาการเนี่ยโดนนักเรียนกฎหมายประท้วงให้ถอนตัวหรือไม่ให้มาสอนอย่างเงี้ยนี่
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างในการสร้างนี่ก็เป็นการทำงานแบบแบบแบบชุมชนนะครับ
อันอันนี้เป็นชุมชนอย่างหนึ่งไหม
ในการทำงานแบบชุมชนที่ใช้ governance พวกนี้ในการในการกำกับ และในชุมชนเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำคัญในการในการสร้าง trust นะครับนั้นโจทย์ของผมก็คือว่าเราอาจจะเริ่มต้นด้วยทำให้การละเมิดนิติรัฐนิติธรรมมีราคาแพง แต่โจทย์ที่ท้าทายกว่านั้นเนี่ยก็คือมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนให้กลายเป็นสำนึก เพื่อทางสังคมหรือสำนึกเรื่องนิติรัฐนิติธรรมอย่างไร พอเป็นสำนึกแล้วเนี่ยมันต่อให้โดนปรับไม่โดนปรับต่อให้มีคนด่าไม่มีคนด่าเขาเลือกที่จะไม่ทำตั้งแต่ต้นนะครับคือคือการออกแบบสถาบันมันคือการพยายามให้นอมแบบนี้มันนอมนอมที่ดีแบบนี้นะครับเช่นนอมเรื่องนิติรัฐนิติธรรมมันแพร่ไปในในสังคมได้นะครับจนมันเปลี่ยนจาก การที่คิดระยะสั้นคิดเรื่องวัตถุจนกลายเป็นเรื่องระยะยาวนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำนึกที่มันอยู่กับตัวนะครับแล้วจะทำได้ยังไงนะครับผมว่ามันก็ทำได้หลายอย่างในการในการเปลี่ยนนะครับในการสร้างสำนึกนิติรัฐนิติธรรมในการสร้างวัฒนธรรมนิติรัฐนิติธรรมวัฒนธรรมไว้เนื้อเชื่อใจวัฒนธรรมความร่วมมือกันอันแรกก็คือผ่านระบบการศึกษาระบบการเรียนรู้ซึ่งอันนี้แน่นอนเลยที่ผ่านมามันทำกลับข้างกัน นะครับระบบการศึกษาระบบการเรียนรู้เนี่ยสร้างวัฒนธรรม นิติอาธรรมรัฐใช่ไหมครับอำนาจนิยมตั้งแต่ในห้องเรียนตั้งแต่ในโรงเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเราคุยกันเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิรูประบบการเรียนการสอนกฎหมาย ใช่ไหมครับระบบการเรียนการสอนกฎหมายอันนี้มีส่วนสำคัญในการสร้างนอมนิติรัฐนิติธรรมอันนี้อันที่หนึ่งอันอันที่สองผมคิดว่ามันต้องมีอย่างที่อาจารย์เข็มทองบอกนะครับมี peer pressure ด้านหนึ่งคือมี peer pressure นะครับซึ่งพอมี peer pressure แล้วเนี่ยในชุมชนที่เกี่ยวข้องเช่นชุมชนผู้พิพากษาชุมชนเจ้าหน้าที่รัฐชุมชนอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย มันก็ต้องลงโทษกัน แล้วมันก็ต้องลงโทษกันได้มันก็ต้อง step up มาก่อนแล้วมันก็ต้องมาท้าทายจารีตอื่นๆใช่ไหมครับจารีตอาวุโสที่มันครอบงำสังคมไทยจารีตผู้นำนะครับบารมีที่มันครอบงำสังคมไทยนะครับว่าเรากล้าท้าทาย หัวหน้าเราเปล่าเพื่อนเราเปล่านะครับมันต้องถึงจุดที่มันต้อง step up ไม่งั้นมันทำงานไม่ได้แล้วนอกจาก peer pressure ตัวหนึ่งที่มันช่วยก็คือผู้นำ คือคือในการสร้าง norm ปฏิเสธไม่ได้ผู้นำมีบทบาทอยู่พอสมควรเพราะกฎหมายเนี่ยในหลายเรื่องเนี่ยไอ้คนที่มันใช้กฎหมายอ่ะมันจะเป็นตัวเซตมาตรฐานเซตบรรทัดฐานอะไรบางอย่างถ้าอ่านงานบทของอาจารย์เข็มทองนะครับก่อนหน้าที่จะมาถึงยุคเอ่อไดซี่ที่คุยเรื่อง rule of law เนี่ยก็มีผู้พิพากษาคนหนึ่งใช่ไหมครับโคกเนี่ยผมจำได้โคกนะครับที่มีคำพิพากษาที่ทำให้เห็นว่าขีดเส้นแบ่งระหว่างบทบาทของกษัตริย์ในการเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการตัดสินคดีว่าปริมณฑลของกฎหมายเนี่ยกษัตริย์อย่ายุ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับคือมันต้องการแบบนี้ที่ในหรือในศาลรัฐธรรมนูญศาลสูงสุดโทษในศาลสูงสุดของอเมริกาเราก็เห็นนะครับผู้พิพากษาศาลสูงสุดที่มาขีดเส้นนะครับที่มาขีดเส้น ว่า ขีดเส้นในการจำกัด อำนาจการตีความของศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยขยายขอบเขตการตีความแต่ศาลรัฐธรรมนูญอเมริกาเนี่ยมีคนที่มาขีดเส้นว่าขีดเส้นขีดเส้นประมาณนี้อยู่นะครับหรือว่าในรัฐธรรมนูญอเมริกามันฟังก์ชันได้นะครับมันก็มีผู้นำอย่างจอร์จวอชิงตันนะครับที่ตอนนั้นได้รับคะแนนนิยมสูงสุดนะครับเป็นผู้นำการปฏิวัติอเมริกานะครับเป็นประธานาธิบดีที่ไม่มีคู่แข่งได้รับเลือกตั้งแบบค่อนข้างเอกฉันท์ไม่อย่างตอนนี้ยังไม่มีพรรคการเมืองนะครับแต่พอตอนนี้ไม่มีกฎหมายด้วยว่าประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยต้องดำรงตำแหน่งสองสมัยแล้วหลุดไปในยุคที่จอร์จวอชิงตันมีอำนาจสูงสุดมีหลายคนที่พยายามจะบอกให้แกตั้งตนเป็นกษัตริย์เป็นจักรพรรดิเป็นอะไรสารพัดจอร์จวอชิงตันบอกว่าทำงานสองสมัยแล้วกูกลับไปอยู่บ้านไร่ที่เมาท์เวอร์นอน นะครับคือมันเซตบางอย่างมึงเป็นใครจอร์จวอชิงตันเขายังเลิกเลยแล้วเลิกจริงนะครับไม่ได้ไปครอบงำหรือครอบครองนะครับแต่ว่าเขาเลิกจริงนะครับแล้วเขาก็ไปอยู่อย่างนั้นคือคือผมไม่ได้บอกว่าผู้นำเนี่ยเป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่นะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยคนกับกติกามันทำงานด้วยกันแล้วมัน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 ส่งผล shape ซึ่งกันและกันและมันส่งผลสร้างซึ่งกันและกันงานของอาจารย์อภินพที่พูดถึงเรื่องอเมริกามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่อาจารย์พยายามบอกว่า มันมีวัฒนธรรมนิติรัฐนิติธรรมอยู่ในอเมริกาด้วยนะครับว่าในอเมริกาเนี่ยกฎหมายมันใช้ได้จริงอ่ะ วัฒนธรรมพวกนี้มันอยู่กฎหมายเนี่ยนิติรัฐนิติธรรมมันอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนคนใช้มันในการปกป้อง ปกป้องตัวเองนะครับใช้มันในการปกป้องตัวเองคนใช้เป็นเครื่องมือในการในการ empower ตัวเองได้ได้ได้จริงๆคนอเมริกาฟ้องร้องเยอะใช้สิทธิพวกนี้เยอะแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกี่ยวพันกับชีวิตของเขาจริงๆคนเผาธงชาติศาลยังบอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะครับหลายปีอันนี้ก็เคยมีเคสใช่ไหมเล่นเกมเกมมีความรุนแรงมีคนไปฟ้องเรื่องไปถึงศาลสูงนะครับการการควบคุมความรุนแรงในเกมศาลก็บอกว่าเกมเนี่ยก็เป็นก็เป็นเป็นสื่อประเภทหนึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก อย่ามาใช้วิธีง่ายๆอย่างการควบคุมก็เป็นหน้าที่พ่อแม่ด้วยที่ต้องไปไปดูแลลูกในเรื่องพวกนี้อะไรแบบนี้นะครับคือคือมันมันมันเป็นวิถีชีวิตบางอย่างอะสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกมันถูกปกป้องโดยรัฐธรรมนูญจริงๆคนถูกจับเจ้าหน้าที่ต้องมาชี้แจงสิทธิ์นะครับมันเป็นมันใน due process of law มันทำงานมันทำงานจริงๆเพราะนั้นทำยังไงอ่ะให้กฎหมายไทยนิติรัฐนิติธรรมไทยอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่ระดับโครงสร้างใหญ่เรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรแต่มันมันสัมพันธ์กับชีวิตจริงๆแต่ในชีวิตจริงของเราอ่ะเราเจออีกแบบหนึ่ง เราเจออีกแบบหนึ่งนิติรัฐนิติธรรมสัมพันธ์กับชีวิตเราจริงๆครับแต่มันเป็นนิติอาธรรมรัฐ ใช่ไหมครับเพราะมันมันไม่ใช่ empower เรามันมาลดทอนคุณค่าของเรานะครับมันมาตบหัวเรามันพาเราที่เข้าคุกโดยไม่มี due process of law นะครับมันมีชุดของงานหลายชิ้นนะครับที่ผมอยากชวนไปอ่านนะครับในวันวันนะครับคนที่ทำส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคุณวจนาวรยางกูลที่เขียนงานพวกนี้เป็นงานที่เกี่ยวพันกับชีวิต ของตัวละครจริงนะครับของสามัญชนจริงๆที่ถูก นิติ อาธรรมรัฐเนี่ยนะครับแบบไทยๆเนี่ยนิติรัฐนิติธรรมแบบไทยๆเนี่ยทำร้ายเขานะครับเคสของเอ่อแม่ที่โดนหนึ่งหนึ่งสองนะครับให้ลูกมห้าต้องต้องเผชิญชะตากรรมอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในคุกแล้วแล้วมันทำมันมันมันส่งผลต่อครอบครัวของเขายังไงนะครับหรือว่าล่าสุดที่ลงวันนี้นะครับที่ลงวันนี้เรื่องเล่าของชายชุดดำนะครับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นชายชุดดำในความขัดแย้งปีสองห้าห้าสามเอ่อถูกจับเข้าคุกอยู่แปดปีนะครับต่อสู้คดีเป็นสิบปีในวันนี้กำลังจะได้รับ ได้รับการการตัดสินว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาบริสุทธิ์แต่ว่ามันมันมันทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งไปยังไงนะครับแล้วมีเรื่องเล่าแบบนี้มากมายเลยคือมัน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 กลับข้างกันนะครับแล้วโจทย์ของเราคือแล้วเราจะเราจะทำยังไงให้มันมีเคสอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวสำคัญเลยผมคิดว่าทำให้วัฒนธรรมนิติรัฐเนี่ยมันไปมันไปได้เนี่ยนะครับนอกจากผู้นำนอกจากอะไรต่างๆแล้วอ่ะไอการมีเคสโดยเฉพาะที่มันจะกระชากกลับ จากการติดลบเนี่ยมันต้องกระชากกลับด้วยอะไรครับ จากเคสใหญ่ๆจากเคสใหญ่ๆที่มันเซอร์ไพรส์ผู้คนนะครับจากการสะสางความจริงในอดีตนะครับเมื่อประเทศนี้มันเดินหน้าสู่ประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์ขึ้นกว่านี้นะครับการเอาเคสเก่าๆย้อนกลับมาแล้วลงโทษไม่ใช่การลงโทษย้อนหลังนะในการลงโทษคือคือคืนความเป็นธรรมให้คนแล้วก็ต้องลงโทษในสิ่งที่ควรลงโทษอ่ะมันต้อง มันต้องเห็นมันต้องเห็นนะว่าไม่ว่าคุณจะสวมหมวกอะไรณวันที่คุณมีอำนาจเต็มที่นะครับไม่ว่าคุณจะมีฐานะทางสังคมการเมืองแบบไหนนะครับภายใต้หลักนิติรัฐนิติธรรมนะคุณต้องถูกจับมาลงโทษนะครับไอ้เคสแบบนี้มันทำให้เห็นว่านิติรัฐนิติธรรมอ่ะมันทำงาน ทำงานได้จริงมันทำงานได้จริงนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นตัวที่สำคัญนะครับผมผมสรุปตรงท้ายนี้จริงๆเป็นคำที่อาจารย์เข็มทองพูดเพราะผมคิดว่ามีสองคำที่เป็นคำสำคัญในแง่การสร้างวัฒนธรรมนิติรัฐนิติธรรมให้มันเกิดขึ้นได้จริงคำหนึ่งคือ integrity ใช่ไหมครับ integrity คำนี้สำคัญความซื่อตรงความซื่อตรงต่อตัวเองไม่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 ขัดต่อจิตใจตัวเองผมคิดว่าถ้ามันต้องลาออกก็ต้องลาออกนึกออกไหมครับคุณจะไปอยู่ในระบบนั้นทำไมแล้วถ้ามันต้องสู้เรื่องอะไรก็ต้องก็ต้องสู้นะครับเราเห็นตัวอย่างการลุกขึ้นสู้ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับของอาจารย์นิติศาสตร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเลยนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับเมื่อเมื่อยี่สิบปีก่อนสิบปีก่อนกับวันนี้ผมคิดว่ามันเห็นนะครับเราเราเรารอคลื่นนะครับที่มันซัดต่อไปถึงกลุ่มผู้ใช้กฎหมายครับเรารอคลื่นที่มันจะซัดต่อไปถึงกลุ่มผู้พิพากษาว่ามันจะถึงวันนั้นหรือเปล่านั่นคืออันนั้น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 คือคำหนึ่งนะครับอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งคือเรื่อง professionalism ครับความเป็นมืออาชีพอะความเป็นมืออาชีพที่สังคมนี้มันมันไม่ค่อยมีอะนะครับคือมันมันทั้งความซื่อตรงกับความเป็นมืออาชีพอะผมคิดว่าความเป็นมืออาชีพเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญนะครับคือ คือเราอะต้องการ ในการรื้อฟื้นนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยหรือการสร้างวัฒนธรรมนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยเราต้องการทั้งความเป็นมืออาชีพนะครับความซื่อตรงอย่างที่บอกสามัญสำนึกสามัญสำนึกคือสิ่งที่หายไปสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่หายไปเร็วที่สุดแล้วมันสิ่งที่เราโหยหามากนะครับสามัญสำนึกเนี่ยนะครับเอ่อความกล้าหาญความกล้ายืนหยัดนะครับแม้ว่าจะกระทบต่อความก้าวหน้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงความรู้ด้วยนะครับอะไรแบบนี้นะครับรวมๆก็อาจจะเรียกว่าอะไรความเป็นมนุษย์เหรอเราก็ต้องเราต้องการความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งความรู้ทั้งความซื่อตรงทั้งความเป็นมืออาชีพทั้งความกล้าหาญนะครับคืนกลับไปสู่ระบบยุติธรรมนะครับแล้วจริงๆ ทุกท่านก็คงเห็นเหมือนกันน่ะคืออย่างที่บอกอะเคสต่างๆมันเห็นว่าไอ้นิติรัฐนิติธรรมเนี่ยจริงๆมันเป็นลมเป็นลมหายใจของสังคมอะใช่ไหมครับเป็นลมหายใจของสังคมถ้าปราศจากมันเราก็ไร้ชีวิตพลเมืองเราก็สูญสิ้นความเป็นมนุษย์นะครับบางคนกลายเป็นปีศาจบ้างกลายเป็นสัตว์ร้ายบ้างนะครับกลายเป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์บ้างนะครับ กลายเป็นทาสบ้างนะครับกลายเป็นอนูบ้างนะครับเอาความเป็นคนกลับมาขอบคุณครับ